จังหวะนี้กูไม่ใช้เก็บเสียงละ
ผมต้องใช้อะ ไอ เอ็ม ไอ ผมต้องใช้
อ๋อมันต้องใช้อันนี้
ระยะใกล้ยังไงก็ก็ก็บูมอะบอกเลย
ถือ ดี เอ็กซ์ ร้อยพี่ว่าอยู่โพสต์ว่ะเอ้ยอยู่ไอ้นี่
ผม โรงพยาบาลเหรอหรืออยู่นี่
อยู่นี่เออ
ผมว่าอยู่ไอ้ตึกแดงอะไอ้ตึกแดงเนี่ย
ไอ้ตึกคู่แดงคู่นะ
ใช่
พรีเมียมเหลืออีกสิบเอ็ดชั่วโมงจบหมดหมดแล้ว
เติมดิพี่
ไม่มีตังค์เลย
เดี๋ยวเอาที่ผมก็ได้พี่
โห เย็ดเคดอกเท่าไหร่
พี่มี จี ซี อยู่หกร้อยไง
อ๋อเดี๋ยวส่งให้ใช่ไหม
อืม
เย็ดเค
แหม่ ซีหกร้อย
ผ่อนผ่อน
ขิงนะดู
ผ่อนใจวันละเท่าไหร่พี่ผ่อนใจวันละ
ถ้า ผ่อนจ่าย
วันละสองบาท
วันวันละร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
<laughs>
จนกว่าจะหกร้อย
ไปดิ ไปดิพี่ไปไป
จนกว่าจะหกจนกว่าจะหกร้อยบาท
ขิงน่าดู
ไม่ธรรมดาพี่ขาด้วยขุดมาเมื่อกี้
เออกูพันห้ากูยังไม่ขิงเลย
<laughs> คนละเบื่อว่ะเอ๊ะพี่ยินเสียงตีนนี่หรือเปล่า
รับกด จี ซี เอ รับกดพรีเมียมเว้ย
พี่เข้าโรงพยาบาลปะ
เอ้ย มันหัวคนหรือว่าเกาะวะ
ไม่เห็นนะ
เนี่ยมุมเนี้ยพี่เห็น
เดี๋ยวเข้าเช็คโรงพยาบาลก่อนสงสัย
เนี่ย รอพี่รอพี่ด้วย
รับกดพรีเมียมเว้ย
มันต้องมาเลยนะข้างนอกอะเนี่ยเราโอ้ยสัตว์ตกใจ
เอ้ย ไม่
มันยังมีไอ้นี่ drop อยู่นะระเบิดเนี่ยเหมือนคนตีผีอะ
ตรง มันจบตรงเราเลยนี่ไง
คุณตี้เปล่าวะทำไมมันยิงกัน
มันยิงกันยิงกันเองเหรอ
ไม่รู้อะมันยิงเป็นชุดเลยเมื่อกี้
ล่อล่อมันล่อ
อ๋อ
สเต็ปมัน
เฮ้ยวงจบเราสวยสัตว์พี่พี่ไป
นะ มันออกมาจบหน้าเนี่ย
พี่ไปอยู่พี่ไปอยู่หลังโรงพยาบาลนะพี่ไปอยู่หลังโรงพยาบาลเลย
เฮ้ยเอายิงกันเอง เอ้ยมันอยู่นี้หมดเลย
พี่ไปอยู่หลังโรงพยาบาลก่อนเชื่อผม
ได้
วงมันวงมันครอบครอบพี่ปะหลังโรงพยาบาลเลยอะผมจะ
พอ
จะยืนหน้าให้พี่ยืนหลังเลยนี่ตีผีอยู่เนี่ยเนี่ยมันอยู่ไอเนี่ยไออะไรวะไออูเนี่ยอูใหญ่อะ
เศษเหรอสองหนึ่งหนึ่งเหรอ
สองสอง
ใช่
ใช่
ยอสองหนึ่งหนึ่งว่ะเพราะว่าหลังตรงนั้นตัวเดียว
กูเห็นปลายปืนใช่ปะวะไอ้เชี่ยวงจบมันวะวงจบเนี่ยจบลานโล่งเลยเนี่ย
ก็มา เออก็มัน
เฮ้ยมันเห็นผมละมันเห็นผมละมันเห็นผมละพี่ไปหลังเลยไปหลังเลยไม่ต้องมา
ไม่เอา ไม่ทันไม่ทัน
เข้าหลังเลย
ไม่ทัน
มันเห็นผมแล้วเมื่อกี้
ต้องล็อกล็อกไหมล่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงอย่าเพิ่งเล่น เนี่ยได้ยินเสียงตีนปะ
เฮ้ย
นั่นนั่นนั่นมันเล็งพี่แล้วเมื่อกี้
อยู่ไหนมุมไหน
ตรงนี้เลย
ไป
ผมล้อมหลังอะนะ
เอ้าไอ้เหี้ยหลังมาว่าไอ้เหี้ยมันอ้อมมา
นี่ไง นี่อยู่นี่
นี่ไงซ้ายเห็นปะซ้ายเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมาชาร์จละ
ไหวปะวะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ในวงเพื่อนอยู่ในวง ซ้ายมองซ้าย
ตาย
สวย มีอีกตัว ขวาหน้าหน้าโรงพยาบาล
ตาย
โอ้ เอาดีเอาดีเอาดีเถอะไอ้
มาดิ มึงเจอ